สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้แอดก็ได้มาอยู่ที่ดอนปูตานะคะ เป็นวันที่1พฤศจิกายน 63 นะคะ ก็เป็น มือ ที่ทุกคนรอคอยนะคะ วันที่1และมื้อนี้แอดก็จะมาถามความฝันของพ่อจ้ำโค้งสุดท้ายนะคะ ไปฟังนำกันนะคะท่านผู้ชม
จะพัดไปฉีดยามานี่เราบ่มา
บนล่างมันบ่ ต้องเอาบนล่างนำมันล่ะ
เราก็สิ ตั้งความเอาอยู่ที่เนาะ
ครับครับ
ตั้งความกัน
ครับขอบคุณหลายๆครับได้แนวทางอะไรอีกว่าบัดนี้ ครับเพราะว่ามื้อนี้วันที่1เลยเด้ เนาะ
วันที่1แล้วเมื่อรุ่นแล้วเมื่อนี้
เดี๋ยวบ่กี่ชั่วโมงพี่น้องเอ้ยตามคนคุณประจำแล้วบอก
ค่ะ นี่ก็พี่น้องเพิ่นก็ตั้ง รอคอยสิมาลุ้น นำกันเด้อค่ะเมื่อนี้ลุ้นนำกันนะคะ
กับ FC หลายๆคนก็บอกให้มาตามความฝันของพ่อจ้ำเนาะค่ะ
เส้นอยู่แต่ว่า แมว
เมื่อคืนนี่ประสันว่าพ่อจ้ำฝันบ่
งาน
เพิ่นเคลียร์ลงมา
คลิปกันบัง
พ่อจ้ำเรา
อยู่นี่มันมีอินเทอร์เน็ต
ก็ต้องออกรางวัลไหนรางวัลหนึ่งให้ได้เลย
ก็มีความบังเอิญอีกเมื่อนี้ แมวเนาะพ่อเนาะผู้ใดเห็นพี่พ่อเห็นบ่จ้ะ
บ่เห็น
นี่น่ะแมวเนี่ย
เห็นอยู่น่ะตัวแมวตัวบ่เห็นตัว
บ่เห็นตอนเพิ่นจับเลขให้เบิ่งติ
อันผัวเมียคู่นั่นตัวเพิ่นนั่นเด้เพิ่นเห็นผู้เพิ่นเห็น
ให้มันจับอยู่
โอ้
บินตัวไหน
นั่นหน้าเอาบินให้เพิ่นเบิ่งแหน่
นี่บินนี่ครับ
แมวจับบ่
ครับแมว จังหวะลงมา
นี่น่ะ
เขียนไว้
เนี่ยแมวตัวนี้ล่ะค่ะอยู่หน้าอยู่ศาลปู่นี่
โอ้เจ็ด
ไปซื้อเซนบัตรคืออันแล้วนะ
แม่ระบาดนี่ซั่นน่ะ
หมู่บ้านแถวที่แมว
จ้ะ
นี่แหละ
อันก็บ่ย่านดอก
ค่ะ
ย่านแต่เขาว่าบ่ขาย
นอนลงมามันบ่เคยขึ้นตรงไม้จักเทื่อนี่
จ้า
ไปขึ้นนั่งอยู่หม่องเขาเจ้าซองเรียกกัน
ใส่ต้นใดพ่อ
นี่ต้นเนี่ยไปนั่งเขามั่วอยู่บ่ไปทางไหนมาทางหลัง
ค่ะ
นั่งอยู่ต้น
ไปต้นไหน
นี่ต้นเรียกเขาเจ้าว่านี่เรียกอัน6 5
โอ้ต้นใหญ่ๆเนี่ย
กับ8 5เขาเจ้าเห็นนี่
จ้า
เดินไปนั่งอยู่หั่นละ
นี่ละเลขตัวเพิ่นเคลียร์ลงมานะพ่อ
ครับระบาด
เอาสิกลับแล้วบ่อีพ่อบ่รุ่น
ผมมันอยู่ผมแม่อำเภอคูเกี่ยว
อ๋อ
ผมมาแตะเช้านี่
นั่นจ้าตัวแมวเคลียร์
นี่แมวเนี่ยแมวเคลียร์ลงมาเนี่ยพ่อ
แต่ว่า
นี่
แมวมันจับ
มันก็เรียกตัวผู้บอกผู้เก่าอันตัว
ครับ
จ้า ตัวนี้เป็นเลขมือแรกที่คนยโสมาเลยค่ะ
เนาะ
จ้ะ
มันไปนั่งเขามาอยู่
เลขปู
บ่ได้ทายเอาซะล่ะ
คลิปนี้ก็คือ
นี่ล่ะเพิ่น
เป็นตนา
จะมากับบ่ย่านคนเนาะอยู่น้ำคน
ปูเนาะ
เจ้าเหมียวนี่ครับ เคลียร์เลขลงมาเลขเคลียร์เลข75ลงมา
นี่ค่ะนี่ค่ะเลยเอาไม้เพิ่น
เรียกพวกมันอกมันใจนะครับ7557เรียบด้วยครับเด้อด่วนด่วนเลยนะครับ
เฮ็ดหาก็เรียกปูเก่า
จ้าแม่นจ้า
หาเก่าหกหานี่ละ
ปูไปบอกเพิ่นเนาะจ้าเนาะ
65นะครับตามนั้นนะครับเด้อ ขอบคุณครับ
ผู้เพิ่นเห็นก็เราเอาอัน
ใบเตยมาถวายปู
มาถวายปูเราเลยมาเห็นค่ะ
ไปนั่งอยู่ตั้งหันหลังว่านั่งเขามาอยู่
บ้านก็ไปนั่งที่ต้นนี่ที่จ้า
นั่งอยู่กกมองเขาเจ้าเห็นเรียกกันละ บ่เคยขึ้นไปจักเที่ยนี่
ไปเป่าออกไปหาซื้อ
เมื่อคืนคุณพ่อบ่ฝันติจ้า
ฝันมีแต่ว่าขี่เรือไปน้ำน้ำมันขึ้น
จ้า
ขี่เรือไปก็ เห็นแต่คนเอาปลา
เที่ยวไปที่ว่าเศร้าเลยหน้าย่อม
เห็นแต่คนเอาปลามันนี่ก็เลยเอาน้ำเขาเจ้าอยู่แล้วเอาแต่ตัวน้อย
จ้า
ได้อยู่
ๆเอามายัดใส่ถุงส่งถุงเสียเต็มหมดขึ้น
จ้า
44กับ42
พ่อฝันว่ามีคนหมู่เพิ่นน่ะได้ปลาหลายพ่อก็แบ่งเอาน้ำเพิ่นแต่แห่งเอาตัวน้อยให้เพิ่นเอาตัวใหญ่
ของเขาเจ้าผัดถุงปลาอยู่หัวเหี้ยเขาเจ้าใส่ไว้
จ้า
เขาเจ้าก็เลี้ยวใส่ในถุงเอาเพิ่นหนึ่งพ่อเอาใส่ในถุงส่ง บ้านนี้เพิ่นเลิกเอาถุงมาใส่เอาเหนียวใส่อันถุงนี่น้ำพ่อว่าซั่นก็ว่าถุงยางเขาเจ้า
จ้า
เอาไว้ใกล้ๆกันก็ได้ดอกว่าซั่นแล้วว่าที่ต้องหัวเหี้ย
ค่ะ โอ้ฝันดีเนาะพ่อเนาะฝันดีอยู่ดอกเอาสบายใจได้เด้อพี่น้องเด้อ
มีฮอดปลากระแยง
หมดมีหอดปลากระแยงสั่น
นี่หักเงียงมันจานมันปักถุงส่งอยู่นะ เงียงเลย
กับฝันคล้ายๆพ่อลุงพล
พอลุงพล
พ่อลุงพลลุงพลดอนปูตาบ่แม่นลุงพลสร้างกกเอ้ยบ่แม่นลุงพลนั่นบ้านกกอกนะคะเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้ปลาหลายคือกันเมื่อคืน ฝันแบบเดียวกันกับพ่อจ้ำ
ฝันดีอยู่
ได้ปลา
พ่ออันตาคำผ้ากับว่าได้แห่ต้นเงินได้ร้องเพลง
ฝันดีทั้ง คณะกรรมการอยู่
เราเอาไปแล้ว
ดอนปูตากับฝันดี
เอาข้าวมาถวายเสียงหนึ่งเด้อค่ะ
ครับขอบคุณหลาย
คิดจังไดเนาะ เปลี่ยนมาเนาะ
ๆคือสิบ่เปลี่ยนหรอกที่
ตัวเก่า
ตัวเก่าน่ะอยู่ในบริเวณนี่แหละแล้วก็
อยู่ในบ้านเลขที่ปูอยู่น้ำนี่ล่ะจ้าอยู่กับ
เรานี่ล่ะ
จ้า อยู่น้ำปูเฮานี่ล่ะเนาะจ้า
เพราะว่าเราจับไปแล้วเราจับหัวจับหางไว้แล้ว ในความฝัน
นกกำหัวไว้แล้ว
กำหัวงูไว้แล้วกำหางไว้แล้วจริงๆนะ
จะไปส่งมือเลยเนาะ
จับไว้สองมือ
สาธุได้มาสร้างมันเลย
เมื่อคืนก็สวดมนต์กับภาวนาว่าคันมันสิเปลี่ยนก็มาบอกเด้อปู่
ค่ะ
ก็บ่ฝันหยังมีแต่ฝันว่าขี่เรือไป
เมื่อวานนี้ว่าสิมาอยู่พอดีอันท่านพระครูเพิ่นพาไปทอดกฐินของวัดเมื่อวานเดี๋ยวว่า2
เท่านั้น
ทุ่มจังแล้วเมื่อวานนะก็เลยบ่ได้มาว่าสิมาวันศีล เลยบ่ได้มา โอ้แต่ว่าดีใจหยังก็บ่ดีใจหลายดีใจเจออัน นักข่าวสองสามคนนี่ล่ะเพราะว่าติดตามตลอด
แมวนะบอก
ติดตามตลอด
จ้าแมวตัวนี้ล่ะจ้า
แต่ว่าได้
โอ้ยให้โชคให้หมานเด้
ปกติเพิ่นสินอนอยู่เทิงอันพุ่นน่ะอยู่บ้านนอนอยู่บ้าน
อ
โอ้แต่
ปู่จ้า
ค่ะ
ขอจับหน่อยค่ะขอจับหน่อย
ซื้อไว้แล้วแต่เพิ่นคืน 85 85เพิ่นคืนเนี่ยบ่ได้
ขอจับหน่อย อืม
พ่อจ้ำก็ว่าเมื่อวานนี่เพิ่นขึ้นไปอยู่
โอ้นี่อันนั้น
เล่น จะไปขึ้นไปนอนไปนอนไปไปนอน
ไปนอนไกล
ได้แล้ว
ไปไป
ๆ
ได้แล้ว 7
ได้ไป
อืม
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
75 ได้แล้วได้แล้ว75ได้แล้ว
อืม
เออ
นะ
จะมาทำบุญด้วยอยู่
อืม
ไปนอนไปนอน
อืม
ซื้อมาสร้างนำเด
เฮ้ย
อื้
อให้ได้บุญฮอดบุญถึง
ม ได้แล้ว 75 นะขอให้มีโชคมีลาภเด้อ
ให้ได้มาสร้างนำ
โอ้ยชอบหยอกเนาะ
มันสิหยุมเด้อ
อยากจะกัด <laughs> อยากกัดอย่างเดียวแมวนี่ไม่อยากฉีดยา
ได้แล้วค่ะได้แล้ว75นะ เจ้าแมวเหมียวนี่ จับเลขให้
สาธุสาธุ
75 ติ
เพิ่นเอาไปแล้วบินนั่นกระดาษแผ่นนั่นเออนี่ดี
โอ้
ไปไปไปนอนไปนอน
ได้แล้ว
นอน
นี่เดได้แล้ว 75 นะ
เนาะเพิ่นได้มาก็มาได้ไม่ได้ยินว่า
หลานสาวเพิ่นได้ 75
เว้าสู่เราฟังเรายิ้มยุ่ม
แมวกำให้ติ
เออหลานสาวได้ 75อันนี้
ยุ่มในใจอยู่
ไปมาพร้อมกัน
ได้ 65 65กับ 57
อันที่มางวดก้อนที่อันปู่บอกว่าได้75น่ะนะ
อืม เออเออ
ก็เลยไปกลับไปบ้านไปซื้อไว้
อืม
ได้75
อ๋อมารอบนึงแล้วอันบ่จ้า
มารอบหนึ่งแล้วค่ะ
อืม ก็เลยมาได้ยินนั่นพ่อจ้ำบอกว่าเพิ่นบอก75 ก็เลยได้ไว้
ค่ะ
ก็เลยไปซื้อไว้
จ้า
วันนี้ก็เลยมานี่ก็เลยว่าแมว
75 53ซื้อไว้หมดแล้ว
อืม อืม
<laughs>
ผู้ฝันอยู่พุ่น
โอ้
บัดนี้ฝันว่าพ่อจ้ำนี่ ใส่สอยตั้งแต่ข้อจนฮอดหัวเข่า
อืม
เรียกคือสิอยู่นำพ่ออยู่ดอกว่าซั่นเราโทรมาว่างั้น
จ้ะ
ครับ
แต่ก่อนก็คือกันเนาะว่า แต่ก่อนก็ฝันจังซี่ก็เรียกเข้า
จ้า
เพราะว่าแต่ก่อนนั่น โทรไปบอกเรา51ยามมื้อเช้า บ้านเราก็เลยโทรมาถามอีกว่าฝันหยังอีกบ่ก็เลยว่าบ่ได้ฝัน ก็คือพบปู่ให้แล้วก็คือสิแล้วว่าซั่นแล้ว บัดนี้เราก็ซื้อไว้แล้วล่ะเลขปู่ ฝันว่าพอใส่สร้อยบ่แม่นเส้นเดียวนี่ เต็มข้อเจ้าว่าจักเส้นฮอดหัวเข่ามับว่าซั่น
โอ้
เส้นท่อบ่ตีนก็มีว่าซั่น
จ้า
เรียกคือสิอยู่นำพ่ออยู่ดอกว่าซั่นนำปู่เฮาอยู่ดอกว่าซั่นเราว่า
เนาะ อยู่นำอีพ่อนี่
เราโทรมาว่างั้นน่ะสั่งรับโทรว่างั้น
ฝันดีแล้วอีพ่อ ตัวใดจ้าได้ตีแปลความฝันบ่
อัน ที่เฮาก็สิเอานำปู่คือเก่าหั่นตั่วเนาะ
น้ำปูเนาะ
ปู่เราก็บอก95เพิ่นก็มาจับงูให้เบิ่งก็สิเป็น65ประมาณนี้65 75 95นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะเลข
ค่ะ
บ่หนีไปไสดอกคิดว่าน่ะ
ค่ะเป็น คุณพ่อตาจ้ำกับฝันดีอยู่เนาะว่าได้
อืม
ต่อไปก็ผูกแขนให้
ใส่
อืม
คุณพ่อ
อืม
ค่ะ
ครับ พ่อให้โชคเฮาแล้วเฮาก็ผูกแขนให้เราสบาย
แขนให้เราเนาะ
เอาเงินออก
ค่ะนี่ล่ะตามรายชื่อนี่ล่ะอีพ่อเพิ่น
พี่น้อง
ฝากผูกแขนให้พ่อตา
คิดให้รัฐมณีเป็นตัวแทนพี่น้องนะครับ เป็นเงินจำนวน 1,500 บาทนะครับ เป็นตัวแทนผูกแขนพ่อจ้ำให้
หายปวดนี้หายปวดนี
นะครับเป็นตัวแทนนะค้รับเป็นตัวแทนให้พี่น้อง FC
ดีปวดเข่าดีปวดเข่าเด้อพ่อเด้อให้พ่ออยู่ดีมีแห้งเด้อ ให้ ลูกหลานได้พึ่งผ้าอาศัยพ่อผ้าเว้าผ้าว่าเป็นตัวแทนลูกหลาน
เป็นลมโพลมไส้
ลมโพลมไส้เด้อพ่อเด้อ สาธุ
สาธุสาธุเด้อสมความมุ่งมั่นปรารถนา ที่อวยพรมานี่ก็ขอให้กลับไปสนองที่เฮฮาพารวยหรือว่ารัตมณี Channel ก็ขอให้มีทั้งสองกรรมสองฝ่ายให้อยู่เย็นเป็นสุขมันค่อยสิอยู่นำกันไปได้เนาะเฮาเนาะ
จ้า
เพราะว่าเป็นสายบุญดึงจ้วงมาเพิ่นก็ได้นำมาหลายเงินหลายมางบประมาณมาหลายแล้วมาซอย สร้างซอยแปลงคันบ่มีผู้พวกท่านนำมาก็บ่มีคนรู้เป็นผู้รู้จักมาจากทั้งต่างประเทศก็มีต่างประเทศลาวหรือว่าต่างพุ่นน่ะเยอรมันอิหยังหลาย ทุกกรรมทุกฝ่ายที่เขามาอันเด้อรับพรเด้อบัดเด้อ
จ้า
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังปะกปติ
พี่น้องรับพรนำกันเด้อ
อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิญชันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเด้อขอให้บุญกุศลนำกลุ่มนำคว้างผู้อยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศก็ได้ให้มีบุญกุศลให้ร่ำร่ำรวยๆนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านแสนมือไปได้แก้วมณีโสดโทษให้อย่ามาพ่านม่านให้อย่าได้มาบังเบียดให้มีชัยชนะปราบแพ้ศัตรูหมู่มารทั้งหลายทั้งปวงอายุวันโนสุขังพลังอยู่ดีมีแรงเด้
สาธุ
อ
ค่ะท่านผู้ชมแอดก็ได้ถามพ่อจ้ำแล้วนะคะสำหรับความฝันนะคะ ความฝันเมื่อคืนความฝัน โค้งสุดท้ายนะคะพ่อจ้ำเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นได้ ไป พายเรือไปเห็น คนจับปลาได้หลายนะคะพ่อจ้ำเพิ่นก็แบ่งเอาแต่ตัวน้อยๆนะคะ เพิ่นก็ บอกว่าเมื่อคืนเพิ่นสวดมนต์ภาวนาขอปู่นะคะถ้าเลขจะเปลี่ยนก็ให้ไปเข้าฝันเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ บอกว่า ฝัน เห็น ฝันว่า ได้ขี่เรือพายเรือนี่แหละค่ะ ไปเห็นคนจับปลาได้หลาย เพิ่นก็แบ่งเอาตัวแต่ตัวน้อยๆนะคะ เพิ่นก็ได้แบ่งเอาอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เอาตัวใหญ่เนาะค่ะ ให้ตัวใหญ่ให้ชาวบ้านนะคะ ค่ะ พ่อจ้ำเพิ่นก็มั่นใจแล้วล่ะค่ะว่าเลขปู่จะอยู่นะคะ เพราะว่า ก่อนหน้า มื้อ คืนนี้นะคะคืนก่อนนะคะเพิ่นฝันว่าปู่ได้กำหัวกำหางงูไว้แล้วนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เลขปู่กับมั่นใจนะคะ เลขปู่กับมั่นใจนะคะ ยังเป็นตัวเก่านะคะ972และ95นะคะท่านผู้ชม และก็จะเป็นตัวเลขที่อยู่บ้านเลขที่ปู่ล่ะค่ะ 8594ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ ให้ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โชคดีถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะคะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้แอดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ